ครับสวัสดีครับผม ครอบครัวพังพันล้านนะครับวันนี้ก็จะพาน้องๆนะครับออกเที่ยวบรรยากาศในช่วงเย็นนะครับผม ครับลาเริงครับรู้ว่าจะได้ออกไปเที่ยวแล้วคุณแม่วานิดา มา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 พาน้องๆมาลูก เร็วเร็วเร็วถ้าพี่ไปกินยาเขาเดี๋ยวเขาจะด่าเลยนี่มานี่ ทางพี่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  พูนไปงานที่ทางคุณทางพี่เร็ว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  ครับผม นี่ครับ โอ้ยุ่งยากนะครับผมสี่ตัวนี้ยุ่งยากมากเลยครับผม ตัวเล็กๆนี่วิ่งตามแม่ดีนะครับ ทองสุก อันนี้ทองสุกครับผมทองสุกแม่วนิดาแม่น้อยแม่น้อยเร็ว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  แม่น้อยเร็ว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  เด็กๆกำลังซุกซนครับ ตอนนี้ เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นขึ้นด้านบนนะครับผม จะเป็นภาพบรรยากาศที่สวยงามครับ นี่ครับ โอ้ยกล้อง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 ขอโทษโทษอภัยครับ ขอโทษขออภัยนะครับผม อ่ามาเร็วเด็กๆเร็ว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 ทางนี้เร็ว ครับก็มีท่านผู้ช่วยมาด้วยนะครับผม ลำบากมากครับถ้าจะออกสี่ตัวไปล้อมไปรวมตัวกันนะครับผม นานทีจะได้ออกเป็นครอบครัวอย่างนี้ก็ล่าเริงเป็นธรรมดาครับ แม่น้อย ครับแม่น้อยมาแล้วมาแล้ว นอนเนี่ย นี่ครับพันล้าน จับไอ้ก่อนอย่างเดียวเลยครับพันล้าน ลำบากมากครับสี่ตัวครับวุ่นวายมากเลยครับ นี่ครับ ปล่อยให้แม่ลูกเขาเล่นด้วยกันเลยนะครับผมทั้งสี่เชือกเลยครับผมตอนนี้ ห้าในห้าห้าในห้าแม่เร็ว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 คุณแม่เร็ว คุณแม่เร็ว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 มาทางนี้ทางนี้ทางนี้ แม่น้อยเร็ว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  ครับสังเกตได้นะครับครอบครัวพังล้านนะครับจะไม่มีโซ่ไม่มีตัวนะครับผม ไม่ใช่ความรุนแรงนะครับผมก็ปล่อยให้เป็นธรรมชาติเองเลยนะครับผม นี่สาวสวยของเราครับพันล้านครับผม แม่วานิลาโอ้โหเอาเลยครับเอาเลยอยากเล่นเล่นเลย ทางปุ่นเขาเห็นหนังวาดนิ่นหุ่นวานกาละพึกคุณ <laughs> ทองสุกเดียวเลยลูกทองสุกเล่นเต็มที่เลยลูกเอาเลยเอาเลยเอาเลย เอาเลยลูกเอาเลย โน่นเห็นมองมันทางปุ่นเขาสิวานแล้วปุ่น เขาสิโป้ยแล้วปุ่น ครับก็ล่าเริงนะครับนานๆทีได้ออกมาครับเป็นครอบครัวครับ แต่คุณหนูของเรานี่ไม่สนครับคุณหนูของเรานี่กินอย่างเดียวนะครับผม นี่เอาอีกแล้ว ดูคุณหนูเราจะทำไงครับโน่น ด่านนู้นก็โปรยแล้ว แม่วันนีลาครับเอาแล้วเริ่มเล่นแล้ว เอาเลยพาลูกๆเล่นเลยลูก ปล่อยเลยวันนี้ปล่อยเลย เอาเลยตามสบายเลย เอาแล้ววันนี้ดาเริ่มแล้ว ครับภาพบรรยากาศน่ารักนะครับ ครอบครัวออกมาได้สังสรรค์เฮฮานะครับผม ทองสุก ขึ้นไปแล้ว พันล้านตามท้าย เอามาเร็วมาเร็วพาลูกไปกินหญ้าแล้วลูกมา มาลูกมามานี่มามานี่มาแม่น้อยเร็ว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  เออพาลูกๆขึ้นมากินหญ้าเร็ว เบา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  ไปสวัสดีดาวสวัสดีดาว ช้าช้าลูกช้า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  นี่นี่นี่พาลูกกินยาปลานี่นี่นี่ เออนี่เออนี่เออ กินเลยลูกกินเลยกินเลยกินเลย ล่าเริงครับล่าเริงครับ ไปทางไหนแม่น้อย ฮาวฮาวฮาวคอยโว้ย พากันกินหญ้าเถิด ครับก็วุ่นวายไปนิดนะครับผมก็ขออภัยด้วยนะครับนานๆที่จะได้ออกมาครับเป็นครอบครัวครับ ปล่อยให้เขาเป็นธรรมชาติเลยครับ หนูพันล้านนี่ไม่สนใจหรอกหนูพันล้านกินอย่างเดียวเลยหนูพันล้านเอาเลยลูกกินลูก เออ กินเครือสมุนไพรไปเลย สุขภาพจะได้แข็งแรง คุณแม่เออคุณแม่ช่วยบอกน้องด้วยเออ นี่ครับเริ่มอยู่แล้วครับผมก็ตอนนี้ก็ เริ่มพาลูกๆกินแล้วครับผม ครับผมตอนนี้นะครับปล่อยให้น้องๆกินไปนะครับไปกินไปเรื่อยๆครับ พามาเลี้ยงแบบเป็นธรรมชาติครับไม่มีโซ่ไม่มีตวนครับ ทองสุกจะตามแม่อย่างเดียวนะครับทองสุกนี่ นี่ครับ อันนี้ก็อยู่กับคุณแม่ นี่ก็อยู่กับคุณแม่ครับผม แม่ไพ่แม่มันละพี่น้องเอ้ยครับตอนนี้ คุณ พันล้านตามป้าไปแล้ว มาแล้วคุณป้ามาแล้ว ล่าเริงครับล่าเริงครับ เป็นภาพบรรยากาศที่สวยงามนะครับได้ออกมารวมทุ่งด้วยกัน ทั้งครอบครัวเลยครับผม อ่าคุณป้าพาแล้วคุณป้ากินหญ้าแล้ว เด็กๆดิ เด็กๆกินหญ้าเลยลูกกินหญ้าเลย หาสมุนไพรนะครับผมหาสมุนไพรรักษาตัวเองด้วยนะคะเด็กๆอ้าวนี่ดูคุณแม่เขาพาหาครับ ต้องหาสมุนไพรบำรุงรักษาตัวเองด้วยนะครับ <coughs> ทองสุกดิ ทองสุก สุกครับ สุกทำไมไม่กินหญ้าลูก กินเลยนี่ดูพี่พลานเขากินนี่พากินเขาหาสมุนไพรกินนี่ เอาเลยลูกเอาเลยเอาเลย เอาแล้วเอาแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว ฮ่านะฮ่าฮ่านะฮ่าฮ่านะฮ่าเร็ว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  ทองสุกเหนียวอย่างเดียวโนพันล้านนี่แหละเรียบร้อยมากครับ พันล้านนี่เรียบร้อยจริงๆครับผม สวยงามครับ ทองสุกนี่แย่อย่างเดียวเลยทองสุกนี่ เอาเลยพันล้าน เอาเลยแม่น้อย เอาเลยทองสุกกินเลยทองสุก แม่วันนาเจ้าเลย ยกเวทีนี้ให้แล้วเอาเลยตามสบายเลยครับ ปล่อยแล้ว เอาให้เต็มอิ่มเดี๋ยวจะพากลับ จะให้เวลาสามชั่วโมงเด้อ เดี๋ยวพ่อจะไปตัดหญ้าให้อีก แม่น้อยนี่กินนี่กินแสบเนาะแม่น้อยเนาะ ครับผมเต็มปากเต็มคำเลย นี่ครับก็ เป็นช้างมาทั้งหมดสี่เชือกนะครับก็ครอบครัวพังล้านจะมีอยู่สี่เชือกนะครับผม ถ้าเราก็ต้องในการสังเกตดูว่านะครับ ถ้าเกิดว่ามีช้าง เป็นช้างที่ว่าปกครองเด็กๆหรือว่าไปจากถ้าเป็นช้างตัวผู้นะครับเขาจะเรียกว่าจากโขงจะปกครองเด็กๆได้ ถ้าเราเอาตัวใดตัวหนึ่งอยู่นะครับผม คือว่าอยู่ในการปกครองการดูแลนะครับผมเหมือนกับแม่น้อยอย่างนี้จะเป็น ถ้าเป็นตัวผู้เขาเรียกว่าจ่าฝูงครับอันนี้เป็นพังผมก็ไม่สามารถอธิบายได้นะครับผม ก็คือว่าตอนนี้คือว่าแม่น้อยอยู่ทุกสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างก็คือว่า อยู่ใต้อำนาจของแม่น้อยหมดนะครับผม ก็อยู่แล้วอย่างนี้ก็คือว่าไม่มีโซ่ไม่มีตวนนะครับผมก็เป็นธรรมชาติของเขาเองเลย ครับผมนี่คือว่าให้ความรู้นะครับผม เด็กๆก็จะติดกัน ทั้งหมดเลยครับผม ก็จะติดตามตัวใหญ่ไปเรื่อยๆนะครับผม เพราะว่า ช้างเด็กต้อง ตาม แม่แม่ของเขาอยู่แล้วเขาไม่รู้เรื่องครับ แต่ถ้าตัวใหญ่ด้วยกันเราต้องรู้ว่าตัวไหน ที่เป็นแกนนำนะครับผมเขาจะติดตามกันอย่างนี้นะครับผม ถ้า อย่างไม่น้อยอย่างนี้อยู่ได้อย่างนี้ปุ๊บ เขาก็จะอยู่ร่วมกันได้เลยครับไม่มีไม่มีเสียงกรีดกราดอะไรเกิดขึ้นนะครับผมก็จะเป็นธรรมชาติไปเลยครับ อันนี้จะลุยป่ามาแล้ว นี่ครับก็ออกมาจะออกมากินหญ้า ตามทุ่งนะครับผมเป็นครอบครัวของร้านออกมาชมบรรยากาศกลางทุ่งด้วยกันนะครับผม ปล่อยให้เป็นธรรมชาติเลยนะครับไม่มีโซ่ไม่มีตวนครับครอบครัวนี้ไม่ใช้ครับ หันไปหาแม่กิมนะครับนู่นครับ เพื่อนบ้านก็มาเล่นด้วยครับมาร่วมกินหญ้าด้วยนะครับผมวันนี้ก็ขอขอบคุณแม่กิมนะครับ ขอใส่ เวทีนี่ของแม่กิมในเด้อมือนี้เด้อ วันนี้มากินหญ้าสวนแม่กิมครับผมมากินหญ้าธรรมชาติครับผมวันนี้ของแม่กิมนะครับ ครับก็จะปล่อยให้เขากินเป็นธรรมชาติไปเรื่อยๆนะครับผม วันนี้นะครับครอบครัวพังพลานก็ขอไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมก็จะปล่อยให้น้องๆกินไปก่อนนะครับ ก็ขอคนละหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe กดกระดิ่งติดตามให้กับครอบครัวพังพลานด้วยนะครับ สวัสดีครับ